ผู้นำฝรั่งเศสรวมถึงผู้นำสหสหภาพยุโรปนะครับประสานเสียงชัดเจนแล้วว่ายังไม่สามารถรับยูเครน ประเทศที่กำลังมีสงครามเข้ามาเป็นสมาชิกได้ทันทีแบบลัดขั้นตอน แต่ว่าแย้มนะครับว่ายังคงพิจารณาใบสมัครของยูเครนอยู่ และยูเครนนั้นถือเป็นครอบครัวยุโรปครับ
Nous aurons une discussion ce soir, elle est importante, parce que d'abord, je pense qu'il faut envoyer un signal fort dans cette période à l'Ukraine et aux Ukrainiens. Dans le même temps, il faut que nous soyons vigilants. Est-ce qu'on peut aujourd'hui ouvrir une procédure d'adhésion avec un pays en guerre? Je ne le crois pas. Est-ce qu'on doit fermer la porte et dire jamais? Ce serait injuste. Est-ce qu'on peut oublier les équilibres de la région? Il faut faire attention.
นี่คือเสียงของผู้นำฝรั่งเศสซึ่งเป็นประธานหมุนเวียนของ อี ยู ในปีนี้เกี่ยวกับการสมัครเป็นสมาชิก อี ยู อย่างเป็นทางการของยูเครน และเรียกร้องให้ อี ยู ใช้กระบวนการพิจารณาที่รวดเร็วเพื่อให้ยูเครนได้เป็นสมาชิกในทันที มาครงกล่าวว่าเขายอมรับว่า อี ยู ต้องส่งสัญญาณที่เข้มแข็งไปให้ยูเครน แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังในการให้ประเทศที่กำลังอยู่ในภาวะสงครามเข้าสู่กระบวนการเป็นสมาชิก มาครงแสดงความเห็นขณะที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสุดยอดผู้นำ อี ยู ที่แวร์ซายเป็นเวลา สอง วัน ท่ามกลางวิกฤตยูเครนที่ อี ยู ถือว่าเป็นการโจมตีชาติยุโรปครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง และนำมาสู่ความตึงเครียดด้านกลาโหม พลังงานและเศรษฐกิจต่อ อี ยู ด้านบรรดาผู้นำ อี ยู ต่างปฏิเสธข้อเรียกร้องของยูเครนที่ต้องการให้ อี ยู รับเป็นสมาชิกอย่างรวดเร็วเช่นกัน แม้ที่ผ่านมาชาติสมาชิก อี ยู ต่างเคลื่อนไหวในเรื่องการส่งความช่วยเหลือต่างๆ ให้ยูเครนอย่างรวดเร็ว และพร้อมใจกันออกมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียเพื่อตอบโต้ก็ตาม โดยชาร์ล มิเชล ประธานคณะมนตรียุโรปกล่าวในที่ประชุมแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อยูเครน และให้กำลังใจว่ายูเครนนั้นเป็นหนึ่งในครอบครัวยุโรป ขณะที่อันเดรช เพลนโควิช นายกรัฐมนตรีโครเอเชียกล่าวว่าไม่มีใครสามารถเข้าเป็นสมาชิก อี ยู ได้ในชั่วข้ามคืน มาร์ค รูเทอร์ นายกรัฐมนตรีเนเธอร์แลนด์กล่าวว่าต้องใช้เวลาหลายเดือนหรือหลายปีก่อนจะได้อะไรบางอย่าง โดยแม้เนเธอร์แลนด์จะเห็นด้วยกับการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่าง อี ยู กับยูเครน แต่เนเธอร์แลนด์ไม่เห็นด้วยกับการขยายตัวของ อี ยู มานานแล้ว ทั้งนี้กระบวนการเข้าเป็นสมาชิก อี ยู นั้นใช้เวลาหลายปี และประเทศผู้สมัครต้องปฏิรูปประเทศเพื่อให้ผ่านคุณสมบัติในหลายด้าน ตั้งแต่ความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ธรรมาภิบาล หลักกฎหมาย ไปจนถึงเรื่องการเคารพสิทธิมนุษยชน สำหรับในวันศุกร์นี้ผู้นำ อี ยู มีกำหนดหารือนโยบายด้านกลาโหมและพลังงานที่สืบเนื่องมาจากสงครามในยูเครน
ขอบคุณที่รับชมรายการ TNN World Today นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ